บอกเลยว่าใครที่อยากเห็นว่าหนูสายโหดเป็นอย่างไรนัชยาจะพาไปดูคุณผู้ชม
ครับ
คือถึงขนาดที่ประตูบ้านคนน่ะพังแล้วหนูตัวนี้มันเล่นงานรอบสองด้วยคุณผู้ชม
ครับ
พาไปดูผลงานกันหน่อยค่ะ ผลงานการทำลายล้างนะคะคุณผู้ชมของหนูตัวนี้มาแล้วจ้ะ
โอ้โฮ
วงจรปิดเขาจับได้คาหนังคาเขาเห็นไหมพี่แบงค์
ฟันมันคมจริง ๆนะน้อง อื้อฮือ
นี่กำลังแทะเลยแทะไล่แทะไปเรื่อยๆอ่าแทะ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 
โอ้โฮ
คือถึงกับเจ้าของบ้านเนี่ยต้องตั้งวงจรปิดเลยนะคะ เพื่อที่จะดูว่าอะไรที่มาแทะประตูไม้จนพังค่ะ
ครับ มันอร่อยยังไงเนี่ย <chuckles>
เนี่ยแหละคือตัวการเลยค่ะนี่แหละค่ะเจ้าหนูตัวจิ๋วเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
มากัดมาแทะประตูบ้านเห็นตัวนิดเดียวเนี่ย
อื้อฮือ
เล่นเอาประตูบ้านพังเลยนะ ถ้าปล่อยนานขนาดไว้มากกว่านี้นะคะ
ครับ
ประตูบ้านนี่คงต้องเปลี่ยนเลยนะคะ
ครับ ครับ เปลี่ยนบานใหม่เลยนะ
คือ เปลี่ยนบ้านใหม่เลยค่ะเจ้าของบ้านนะคะ
ครับ
เปิดใจกับทีมข่าว True for You บอกว่าเจอปัญหาหนูแทะประตูมาพักใหญ่ๆแล้ว เจ้าตัวก็บอกว่านอนไม่หลับมาหลายเดือน ลงมาดูไม่เคยเจอตัวหนูเลยนะคะเจอแต่เศษไม้ที่เจ้าหนูมันกัดนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นเศษไม้กระจัดกระจายอยู่บริเวณนั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจตั้งกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ดูเลย แล้วก็ตั้งกรงดักหนูเอาไว้ตามซอกบ้าน เพราะเชื่อว่ามันน่าจะย้อนกลับมาแน่นอนค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือผลงานของมันรอบที่สองนะคะที่กลับมาแทะประตูบ้านอีกแล้วค่ะ
โอ้โฮ
รุ่งเช้าตื่นมาเจอหนูตัวนี้ค่ะ เข้าไปติดกรงดักหนูที่วางไว้หน้าประตูห้องนอน
ครับ
ซึ่งมันก็กลับมากัดประตูห้องนะคะ แต่ว่าก็โดนดักซะก่อนค่ะ
เออ
จับได้นี่อยู่ในกรงแบบนี้นะคะ
เจ้าของก็ใจดีนะ เจ้าของบ้านเหมือนเอาอาหารให้มันกินด้วยนะครับ
ใช่ใจดี มันคงหิวด้วยแหละพี่แบงค์ส่วนหนึ่งนะคะ เขาก็เลยเอากรงหนูอะค่ะ
ครับ อื้อฮือ
ไปวางไว้หน้าประตูเลยที่มันแทะ เพื่อให้หนูเนี่ยทำการ ประกอบคำรับสารภาพเลยทำแผนไปเลยนะคะ ให้เห็นไปเลยว่า
<laughs> เออ
มันทำจริงๆ เธอเห็นไหมว่าเธอกัดประตูบ้านฉันพังเธอแทะประตูบ้านฉันพัง
อ๋อ เออนี่เตือนสติด้วย จะได้ไม่ต้องทำใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ แต่งานนี้ทางเจ้าของบ้านนะคะ ก็ไม่ได้นำตัวไปขังหรือว่าฆ่าทิ้งแต่สงสารค่ะ
โอ้โฮ ดู ส ดูแววตามันสิเนี่ย
ใช่มันน่าสงสาร
อย่าทำฉันเลย <chuckles>
ก็เลยปล่อยกลับไปในป่าค่ะ ที่อยู่ไม่ไกลออกไป
ครับ
เพื่อไม่ให้มันย้อนกลับมาอีก และหวังว่าเจ้าของบ้านน่าจะนอนหลับเต็มตื่นแล้วนะคะ ก็คือหนูตัวนี้ก็คงไม่กลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะพี่แบงค์เกิดมันจำทางกลับมาได้
เออ สัญชาตญาณพี่ว่ามันมาได้นะเออใช่ไหมครับ
ตามกลิ่นมาเรื่อยๆใช่ไหม
ไปปล่อยไกลแค่ไหนนะครับ มันน่าจะมาอยู่เนี่ยนะครับ ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับ สามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ